สวัสดีคร
สวัสดีครัับ FC ทุกท่านครับผม
บ FC ครับ เมื่อนี้กลับมาพบมาพ้อกันช่วงบ่ายๆเนาะ
ครับ
ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย
บ่ายสองกว่าๆ
สอง บ่ายสองกว่า
ครับบ่มืดคือเก่ามือนี่
ได้ข่าวดีมา
ครับ
ในส่วนของตัวเลขอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
ครับ
หรือพระเขมรลึกลับ เนาะ
แม่นนะ
ต่อไปก็จะได้เอื้อนพระเขมร เพราะอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
อาจารย์ไข่ครับอาจารย์ไข่เม็ดเดียว
เนาะ แต่ผมเมื่อคืนนี่มานอนวิเคราะห์ดิ คนมีโชคผมมานอนวิเคราะห์คักแล้ว
ว่าจังได เรื่อง
เรื่องสาเหตุหยังผมได้เลขมาเป็นหยังผมคือบ่ถือเลข
ตีปัญหาแตกเรียบร้อยแล้วบ่
โอ้โหเมื่อคืนนี่ผมนอนมันเกิดหยังเกิดว่าจะว่าข่อยนาซิวอยู่
ครับ
2-3 มื้อมานี่
คิด
จะว่า ยังทำใจบ่ได้อีหยังว่าได้เลขมาเป็นหยังคือบ่ถือเทิงวงนงวงในเขาเจ้าโทรให้มาน่ะบ่แม่นหน่อยสายเขาเจ้าให้มาน่ะเทิงผู้ให้94เทิงผู้ให้14
ครับ ครับ
ยังบ่ถืออยู่จังว่าสีหน้าสีตาผมบ่ค่อยดีที่ลงคลิป
อืม
ก่อนหน้าไป2คลิปแม่นบ่ ช่วงนี้เริ่มปรับสภาพขึ้นแล้วคือขี้กระป๋อมแล้วตอนนี้ปรับสภาพขึ้น
อ๋อ เริ่มขึ้นสู่สภาวะปกติแล้ว
บาดนี้สิเว้าสู่ฟังว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังสู้หูสู้คนซึ่ง FC ที่กำลังฟังผมเว้าอยู่ตอนเนี้ยให้วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันมันถูกต้องบ่
ครับ
เฮาสิสังเกตเห็นได้ว่าตอนแรกเขาเจ้าปล่อยต่องวดมาเด้ ในสมองเฮาเล็งแล้ว อ๋อสำนักนี่ล่ะแม่นล่ะ
อืม ครับ
สำนักนี่ล่ะเคยถือ
ครับ
สำนักนี่ล่ะเคยแม่น
คือแล้ว
คือแล้ว
อืม
กูสิตามสำนักนี่ล่ะว่าจะขอโทษนะครับเว้าบ่สุภาพ ข่อยสิตามสำนักนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
พักหลังมาที่แรกๆก็ลงคลิปมื้อละ 2-3 คลิปแม่นบ่
ครับ
หลังๆมาหั่น เริ่มหลังหวยออกมา 4-5 มื้อเริ่มลงคลิปเล็งเข้าเล็งเข้าไปสำนักนั่นไปสำนักนี่
อืม
สำนักนั่นก็ว่า ให้3ตัวตรงมาเพิ่นว่างวดว่านึงแตก3ตัวเพิ่นว่า
ครับ
งวดนี้บ่ถือของข่อยเปลี่ยนไปบ่ได้ถือแท้
100%
100% ไปสำนักนั่นก็ว่าโอ้ยนี่แฮงจังให้2ตัวหางเดียวท่อนตัวเพิ่นว่า
โอ้ ครับ
ยุ่งสีบาดนี่ข่อยล็อกแรกล็อกแรกล็อกแรกอยู่งวกซ้ายงวกขวาอยู่พื้นภาพพื้นภาพอยู่อ้าวแม่นจังไดนะลืมสำนักที่เขาให้ถือมาน่ะ
เออ
ลืมสำนักที่เร่งไว้ว่าสิซื้อ นักๆเขาเลาะใกล้เมื่อสิออกตาลอยเลยบัดนี้เบิ่งคลิปหลายร้อยตาบัดนี้
เมาเหล็ก
เมาเลข ตาลอยเลยจักสิเล่นน้ำไผจักสิซื้อน้ำไผ เริ่มสับสนบัดนี้
โอ้
ก็เฮ็ดให้เจ้าของลังเลเองนะว่าง่ายทั้งๆที่
ครับ
ท่านตามสำนักใดแล้วก็ตามสำนักนั้น
อืม
รับประกันว่าเลขเพิ่นบ่ออกหนีฮอด2งวดดอก
ครับ
คันตามต่อตามต่อได้ขึ้นมาคือเก่า
ครับ
นี่หลักการคิดต้องคิดจังซี่คันเคยเรียนสำนักใดก็ต้องเรียนสำนักนั้นตามสำนักนั้น
ครับ ครับ
ผมเฮ็ดมานี่ บ่เคยเห็นสำนักใดพลาดฮอด3งวดดิ2-3งวดจะเข้าเป๊ะมาโลดดิ
ครับ
นะแม่นว่าเอ้า มันเป็นซั่น
แมนแมนแมนสำนักที่เราเคยให้เลขแม่นเขาต่อเนื่องกับเวลาหลุดกับสิหลุด เต็มที่เลยอ่ะ3งวด
3งวดเต็มที่
เต็มที่3งวด
บัดนี้เป็นจังไดบัดนี้ข่อยเว้าจังซี่แล้วถึงบางอ้อบ่เจ้าเป็นคือข่อยบ่
เป็นตัว คิดได้คือกัน
บ่
ครับคิดได้หลังจากที่เลขออกได้2-3มื้อผมคิดได้แล้วเด้
บ่
ครับแต่ว่าหลังจากนั้น4-5มื้อ ลืมคือเก่า
มันเป็นซั่น
<laughs> กลับมามึนคือเก่าบาดนี้อันนั้นก็ดีอันนี้ก็ดีเป็น
มันมีแต่ผู้ดีๆยังมาไปไสก็ได้ วงในก็ว่าสั่นแตกจัก10กว่างวดแตก20งวดที่ผ่านมาบ่เคยหลุดจักเที่ยเพิ่นว่าเจ้าของแม่นอีหลีติเพิ่นว่าในสมองว่าแม่นแล้วเพิ่นว่า
เออ
มันแม่นแล้วบัดนี้เพิ่นว่าหน่อยนึงว่าสำนักนี้ออกมา3ตัวแตกงวดที่แล้วเพิ่นว่า
ครับ
งวดนี้สิให้แตกข้อ4ตัวเพิ่นว่าแน่งวดปึ๊บว่าทั้งพี่แม่นแล้วเพิ่นว่า
เออเออ บัดนี้ ถ้าคิดได้แล้วจังซี่ อีก3-4มื้อข้างหน้านี่สิเป็นจังไดล่ะบัดนี้
ก็สิเปลี่ยนคือเก่าอีกแล้ว เปลี่ยนคือเก่าเราคิดได้อยู่แต่สิเปลี่ยนโครงสร้างเก่าล่ะเดี๋ยว ผลสุดท้ายที่ สวัสดีครับอีกคือเก่าเริ่มล็อกแรกล็อกแรกอีกแล้วที่เนี่ยเมื่อวานนี่เขาจะเมื่อเช้านี่เขาเจ้าให้วงในมา
ครับ
8นี่ ผมยึดหลัก8ไว้นะมาแท้ผู้ใดเด่นเลขติด8นี่เฮาสิเอามาวิเคราะห์
8บ่
วางไว้นี่มีโทรมาอีกแล้ว
ครับ
โทรมา7พันว่า
นะ
ข่อยงวกปึ๊บมาทางพี่อีกแล้วบัด งวกปึ๊บอ้าวมันแม่นอยู่บ่เริ่มผิดพลาด 8แล้ว
เออเออ
เริ่มบ่มั่นใจใน8แล้ว เริ่มหันหน้ามาทาง7แล้วบัดนี้
โอ้ยก็มาแนมเบิ่งจักหน่อย
โอ้
ว่า
ข่อยก็อุกอัง
งวกจาก8มาเล่ง7เบิ่งจักหน่อยดูคือบ่
ที่จริงโตเฮานี่เราหลอกตัวเฮาเอง
สับสนเองสับสนเองครับ
คือ สับสนเองที่จริงอะเลขน่ะเฮาไปเอา เฮาเคยตามอยู่ไสเนี่ยเฮาฮู้จักเฮาฮู้อยู่ว่าสำนักนี้เขามันออกมามันออกสำนักที่ว่าโอ้ยสะไคกูซื้ออยู่สะไคกูซื้อเพิ่นว่าเด้
ครับ อืม
กูว่าสิซื้ออยู่นะเพิ่นว่าดิอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อว่ากูมึงครับอันนี้คืออุปทานน่ะนะ
ครับ
ก็สิซื้ออยู่นะนั่นน่ะโอ้ยพลาดหนักเบอร์เลยข่อยเว้าซึ่งว่ามึงข่อยเบอร์เลย เบอร์302ข่อยเบอร์เลย
ก็ บ่เป็นหยัง
ก็บ่เป็นหยังมันมีถึงมีผิดเนาะอ่ะเฮาตามต่อตามใหม่แต่มื้อนี้เฮาก็สิมาเว้าเรื่อง
ครับ แม่น
เฉลยแล้วตัวเลข
ครับเพิ่นบอกมาแล้ว
อาจารย์ไข่เม็ดเดียว
ครับ
เนาะ เจ้าได้เขาเจ้าเข้าไปหาเพิ่นเมื่อเช้านี่บ่
โอ้ยกลับไปหาเพิ่นก็แล้วก็ออกมานี่
อืม
เพราะว่าตอนเช้าที่จริงเพิ่นให้เขาไปแต่เช้า
บ่
บาดนี้ มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาก็ตัดหญ้าก่อนเลย
อืม
เนาะแนว
เป็นหยังคือไปตัดหญ้าก่อนคือบ่ไปหาเพิ่นก่อน
ฮะ เอาไปให้บุษบากับปีใหม่เด้
โอ้บุษบากับปีใหม่คือควายและวัวนะครับ
ครับ
อย่าไปเข้าใจเปลี่ยนชื่อเพราะเหลือเกิน อืม
บ่ได้รับเพิ่นก็โทรทั้งสองเครื่องเลยเพิ่นสิให้เขาไปหาช่วงเช้า
อืม อืม
ครับก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้ผมเคลียร์
อืม
ธุระแล้วก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวบ่ายๆสิเข้าไปครับก็นี่ล่ะไปมาแล้วเพิ่นก็เลยว่า
อืม
เพิ่นเห็นไอ้ที่เฮาลงคลิปไปเพิ่นเบิ่งอยู่ดิ
อ่าอ่าอ่า
ที่เฮาลงไปน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นวางไหนเพิ่น
เพิ่นว่าโอ้ยต่างคนก็ต่างตีไปต่างๆนานา
อืม
เนาะตีไปต่างๆนานาบาดนี้
อืม ครับ
เพิ่นก็เลยว่า เอาก็ซั่นก็คือมีประเด็นถามเพิ่นอยู่
อืม
อาจารย์ครับ เฮาสิให้แต่ปัญหาจังซี่ดีบ่นี่ผมปรึกษากับอาจารย์
อืมอันนี้คือการในลักษณะเจ้ากำลังเว้ากับอาจารย์อยู่
ครับอาจารย์เฮาสิให้แต่ปัญหาจังซี่ดีบ่ให้ FC เพิ่นไปวิเคราะห์เอาบุญไผบุญมันโลดเปียง
อืม อืมอืม
ครับคือถ้ามันโจ่งแจ้งเกินไปจังซี่เนาะมันก็สิมีคนคอยสอดคอยแนมเด้บัดนี้
อืม
บ่ว่าสิเป็น แต่ละ สำนักโน่นสำนักนี่แม่นบ่ก็ไปปล่อยนำกันไปทั่วทิศทั่วแดนไป
อืม อืม อืมอืม
ล่ามคือจังไฟไหม้ทุ่งไป
อืมอืมในลักษณะเลขตัวเดียวกันปล่อยหลายหม้อง
เนาะ แม่นๆปล่อยหลายหม่องแล้วบัดนี้ก็มันไปเข้าหูพวก ผู้เพิ่น คอยถ้าแนมเบิ่งเด้
อืมอืมอืม
เอามาตัวนี้บ่ แม่นบ่
ครับ
กันไว้
อืม
ประมาณจังซั่น อาจารย์เลยว่ามันบ่ค่อยดีปานใด
อืม
ถ้าเกิดว่า ถ้าสมมุติว่าเพิ่น เห็นตัวเลขมันแจ้งแล้วนะถ้าแจ้งแล้วเพิ่นก็อยากให้แจ้ง
ครับผม ครับ
ชัดเจน
โอ้อยากให้ชัดเจน
ครับอยากให้แจ้งชัดเจนไปเลย
บ่ให้มีไผเว้าได้ว่าเอาเลขผู้นั้นไปปล่อยเลขผู้นี้มาปล่อยบ่ว่าบ่ให้ว่าจังซี่บ่หมายถึงว่าเข้าใจ่ถูกบ่
บ แม่น
หืม
ที่บอกว่าให้กะถ้าเพิ่นแจ้งแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าเพิ่นชัดเจนแล้วเนี่ย
อืม
กะสิบอกให้ชัดเจนไปดีกว่าเพราะว่า FC บางคนเพิ่นก็ตีบ่ถูก
อืม
ต่างคนก็ต่างตีไปเนาะเดี๋ยว
อืม
เลขมันสิเข้าสิถูกไอ้สิถูกสิบ่ถูกนี่ก็แล้วแต่บุญวาสนาแล้วกันถ้าว่าถ้าแจ้งแล้วก็บอกไปดีกว่า
อืม ครับ
ครับอันนี้คือปัญหาแรกเพิ่นก็บอกมาว่าจังซี่ว่าให้แจ้งตัวเลขดีกว่า
ครับ ครับ
ครับเฮาก็ต้องเชื่อ
อืม
เนาะปัญหาที่สองคือ มี FC หลายๆท่านเพิ่นบอกว่า รอ ก่อนมื้อหวยออกสักมื้อสองมื้อ จังค่อยลงตัวเลขดีบ่
อืม อืม
จังซั่นดีกว่าเด้อแอด
อืมเพิ่นว่า
ครับเพิ่นว่า FC ว่า
อืม
เด้บ่แม่นอาจารย์
อืมอืม อืม
บาดนี้ก็ปรึกษากับเพิ่นว่าแบบนี้จะดีบ่ครับ
อืม
นะปรึกษากับอาจารย์เพิ่นก็เลยบอกว่า บ่ดี
อืม
เพราะว่า คือจังเพิ่นบอกเพิ่นว่าคือจังเว้าไปนั่นล่ะบ่ว่าสิช้าสิบอกช้าบอกเร็ว
อืม ครับ
ถ้า บุญวาสนาเพิ่นมีถ้าเพิ่นสิถูกเพิ่นสิได้โชคได้ลาภมันก็สิได้คือเก่าหั่นล่ะก็บอกไปโลดแล้วอีกอย่างหนึ่ง
อืม
มาบอกนำก้นแม่นบ่
ครับ
เดี๋ยวก็สิมีว่าโอ้ยเอาตามาตาหันตัวนี้เอามาตัวนี้ตัวเอามาตาหันตัวนี้เลขตัวนี้เอามาตาหม่องนั้นหม่องนี้
อืม
เพราะว่าที่มันผ่านมาคือต่องวดปุ๊บเพิ่นบอกโลดดิ
อืม ครับ
ปัญหานี่เพิ่นสิบอกไว้ก่อนหลังจากที่เพิ่นบ่ทันชัดนี่แม่นบ่
อืม อืมอืมอืม
หลังจากชัดแล้วปุ๊บบ่โดนนี่ชัดนะบ่โดน
อืม
เต็มที่ก็2มื้อแม่นบ่
อืมอืม
เพิ่นก็สิบอกมาเลย
ครับ
ว่า ปัญหานี่ เลขตัวนี้เด้อ
อืม
นะก็คือจังซี่ล่ะเมื่อวานมื้อก่อนเนาะเฮาเอากุ้งน้อยมากุ้งน้อยกุ้งฝอยมาเนาะ
ครับผมครับ
ครับ เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นบอกว่า
ครับ
ตีถูกแล้ว
อืม
อืม
ที่หมู่เฮาตีกันนะ
เอาหมู่เฮาตีหลายตัวอยู่
บ่
อืม
ก็ที่ผมตีเด้
อืม
ตีถูกแล้ว19ล่ะ
โอ้เพิ่นตีเป็น19
ครับ ตีถูกแล้วล่ะเอาซั่น
191นำบ่นี่
บ่สองตัวเพราะว่าเพิ่นว่าตังงิดว่าสิเป็นเลขล่างซะเถาะว่าซั่น
บ่ โอ้ โอ้ตังงิดนะว่าน่าสิเป็นเลขล่าง
ครับมีความรู้สึกว่าน่าจะเป็นเลขล่าง19นะ
อืม โอ้ แล้วงวดนี้เพิ่นบ่ให้บ่สามตัว เพิ่นให้สามตัวบ่งวดนี้มีเลขสามตัวมาบ่คือจังได
สามตัวบ่
อืม
ฝันแล้วเด้
ฝันแล้ว
ฝันแล้ว
แต่ว่ายังบ่เว้าสู่ฟังบ่คือใด
บ่
โอ้อ่ะ
เพิ่นว่า มันเป็นแปลกๆงวดนี้ก็ได้
โอ้เป็นแปลกๆอืม
เลขหลายตัวว่าซั่น บนน่ะเลขหลายตัวว่าซั่น
ครับ ได้
มีเลขอยู่4ตัว
ห้วย มาสร้างว่าแต่
<laughs>
รางวัลที่หนึ่งตัว
เขาสิจ่ายบ่ล่ะหึ
สี่บวกสอง
มีเลข4ตัว
อืม
เป็นหกรางวัลที่หนึ่งเลย
บัดนี้ก็เลยว่า อันคันซั่นอาจารย์ครับ อ่านให้ได้เลยมัน เดี๋ยวมันบ่ทันคือจังว่าล่ะ
ยังบ่แจ้ง
แม่นก็คือก็เลยว่าคันซั่นก็
ยังบ่ชัดเจน
คร่าวๆเป็นปัญหาคือเก่าก็ได้ครับ
อืม
จักสิให้จั่งใดปัญหาบัดนี้เลข4ตัว <laughs>
อืม
เพราะฉะนั้นรอซะว่าซั่น
แล้ว โอ้สรุปแล้วให้รอ
ครับรอซะ
ก็ถ้าตามเบิ่งคลิปต่อไป
บ่ต้องเอาปัญหาดอกว่าซั่น
เบิ่งมื้อใดเพิ่นใจดีเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง เนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นใจดีเพิ่นสิเว้าสู่ฟัง
ก็บ่หลายมื้อดอกเต็มที่ก็บ่เกิน2มื้อ
บ่เกิน2มื้อ
ครับ
รอบนี้คิดว่าถ้าเพิ่นบอกว่า บ่ให้ปัญหาก็คือสิบ่มีปัญหาดอกสิบอกเป็นตัวโลดล่ะคิดว่าสิบอกตัวเลขมาโลด
อืม เออคันเพิ่นบ่ให้ปัญหาก็บ่มีปัญหาล่ะเนาะ
ครับ
คันเพิ่นให้ปัญหาค่อยมีปัญหา
หรือ
อืม
ก็นะนี่ครับก็เข้าใจ ตามนี้เนาะเฮากับประเด็นที่2ประเด็นที่ถามเพิ่นไป
จ้า อืม
เนาะเพราะว่ากับ FC หลายๆท่านหลายๆคนก็คอมเมนต์กันเข้ามาก็แสดงความคิดเห็นเนาะอันนี้ก็ขอบคุณเนี่ย
ครับ
ครับเฮามาแชร์ความคิดกัน นะครับ
อืม
แต่ว่าตัวที่เลขมาโชว์กับโอ้ FC เห็นด้วย หลายแต่ว่า
บ่โซ่บ่โซ่ก็ได้ดอกผม
อืม
ถ้าให้ตับปัญหา ย่ายเฒ่าแล้วว่าซั่นคอมเมนต์นึงผมอ่านย่ายตีปัญหาบ่เป็นว่าซั่นโอ้ยผมตึ๊บโหลด
อืม
ตึ๊บเลย
ก็แปลกรวด
เอาไป
ตึ๊บโหลดโอ้ยเฮาเริ่มคิดไปว่าผู้เพิ่นเบิ่ง70 80ก็มี
อืม
เพราะฉะนั้น เฮาต้องเว้าให้เพิ่นได้ยินเลยตัวเลขตัวใด
ครับ
ถึงสิบ่เขียนก็บ่เป็นหยังเพิ่นฟังเอาได้อยู่
อืม เพิ่นฟังเอาเนาะ
แม่น แต่ว่าอันให้ปัญหานี่โอ้ถึงสิเป็นปัญหาอนุบาลเนาะ
ครับ
อย่าลืมว่าผู้เฒ่านี่ คือเด็กน้อยเลยเด้
อืม
แม่นบ่ เพิ่นสิความคิดของเพิ่นนี่เพิ่นสิบ่คล่องบ่ไวคือจังหมู่เฮาวัยรุ่นจังซี่เด้
แม่น แม่นแม่นแม่นครับโอ้ยอย่าว่าวัยรุ่นข่อยอุกอ่าง
เนี่ย ฮะ
อย่าว่าวัยรุ่นได้
วัยรุ่น
วัยรุ่นตอนปลาย
อืม
วัยรุ่นตอนปลาย
อ่า ช่วงปลายของวัยรุ่นอืม
เนาะก็อันนี้ก็เริ่มคิดประเด็นนี้ไป
ครับ
ครับผมจังไดก็เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็แจ้งตัวเลขนั่นล่ะตามที่อาจารย์เพิ่นบอกเพิ่นก็เว้าดีเพิ่นก็บอกดีนะครับเพิ่นก็สิคิดถี่ถ้วนกว่าเฮาล่ะคิดว่า
ครับ อืม ครับผมครับ
เนาะ
อืม
เอาก็ตามนั้นเนาะครับเนาะสรุปว่า19อ่ะล่ะ
อืม สรุปเลข19
ครับ19 ล่ะ
ตกลงว่าเลขอาจารย์ไข่เม็ดเดียวนี่คือ 19
ครับ ครับ19เน้น ตังงิดว่าสิไปทางล่าง
อืมตังหิดมันน่าจะเป็นร่างเนาะ
ครับ
กับอีกแนวหนึ่ง
ฮะ
งวดนี้เนี่ย ข่อยฟังเจ้าเว้าวังหนึ่งข่อยเริ่มสิเพี้ยนไปทั้งอื่นนี่แล้วเริ่มสิเบอร์ไปทั้งอื่นแล้ว
จากเล่ง
จาก 8เม็ดเดียวกำลังสิเบอร์ไปทั้งเจ้าอีกแล้ว
มา มาเก่าหนึ่งแล้วดิ
มา91อีกแล้วจาก800มาเม็ดเดียว
มาเม็ดเดียวนะ
อืม เห็นสั้นแล้วอีกแนวหนึ่งเนาะ อันนี้ ก็สิมาเว้า สู่ฟังว่า อ่า
ครับเข้าใจ
โอ้
หาโดนด้วย
อ่า
เอา
วงใน
เออ
วงในมีสายนั่นพร้อมนี้เป็นเลขซ่องเป็นเลขซ่องเขาเรียกว่าวงใน เกาหลีสายเกาหลี
จากประเทศต่างประเทศเลยป่ะ
วงในสายเกาหลีงวดวันนึงนี่ เข่าทั้งบนทั้งล่าง
อ๋ออันนี้ว่าไอ้194เห็นบ่14กับ94เห็นบ่
แมน
หนึ่ง
เกาหลีนั่นบ่
บ่เอ้าบ่แมนสายบ่ายสองนี่
คนละสายกัน
เกาหลีได้ก่อน
เกาหลีได้ก่อนแม่นบ่
เกาหลีได้ก่อนเมื่อเลขออกยังมื้อเช้าเพิ่นสิอยากแบ่งปันเพิ่นสิ โทรมาบอกเลยแบ่งปันเลย
นั่ นบัดสิเบนบัดสิเอ็นสิเอียงไปอีกหรือบาดนี่
อืม อันนี้วงในเกาหลีที่จริงอะไรงวดมากเราซื้อเพิ่นได้เงินหลายล้านแล้วดิ เพิ่นได้เงินเพิ่นว่าเพิ่นพอแล้วเพิ่นก็เลยอยากแบ่งปันแบ่งปันแบ่งปันเพิ่นให้มาหลายงวดแล้ว
แต่ บ่
ถามใจบุญนี่เพราะว่าใจบุญเป็นผู้ติดต่อเพิ่นตลอด
เอ้าบาดนี้ผมก็แปลกใจอยู่เด้อยากสิถามคำถามหนึ่งอยู่
อืม อืม
คือคุยกันรู้เรื่องสายเกาหลี
เอาสายเกาหลีกับคนอีสานบ้านเฮาเนาะไป
อ๋อ คนอีสานนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นไปทำงานอยู่เกาหลี
แม่น วันหวยออกแม่นบ่ เพิ่นสิโทรมาเลยบ่เกิน2 โมง 3 โมงเพิ่นโทรมาเลย
ครับ
โทรบอกเลย มันนั้นเลยแต่ว่าเลขเพิ่นก็สิบ่หลายหางดอก
ครับ
อย่างไรก็สามสี่หาง
งวดที่ผ่านมา ล่าสุด 1494 เนี่ย
แม่น
สดๆ ร้อนๆ เนี่ยนะ
1494
เข้าทั้งบนทั้งล่าง
สี่หางนี่เนาะค่ะ
เลขสี่หาง
สี่หางบ่
ค่ะ สี่หางเข้าบนล่าง
สายเกาหลีนี่ สี่หางเข้าบนล่าง
แม่น เพราะฉะนั้นอย่าพลาด ตามเลย เอาง่ายๆ สิเอิ้นว่าวงในเงินล้าน
บ่แม่นวงในสายเกาหลีแม่นบ่
วงในสายเกาหลีเนี่ย แต่ว่าเป็นวงในเงินล้านสายเกาหลี
ครับ
นะ งวดวันหนึ่งนี่เนาะ เพิ่นรับไปล้านกว่า
โอ้ โอ้ อยู่เกาหลี เพิ่นซื้ออยู่พุ้นแม่นบ่ เพิ่นอยู่เกาหลี
ผมก็บ่รู้ว่าเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไปจากไทยหรือจังไดก็บ่จัก แบบใดก็บ่จักนะ แต่ว่าที่แน่ๆ นะ คือเพิ่นถืกนะ เพิ่นส่งมา
เป็นล้านเลย
พอมันถืกบนถืกล่างมันอาจจะ
ถืกทั้งบนทั้งล่างก็ได้หลายๆ นะ
โอ้ น่าสนใจ น่าสนใจ
เนาะ อ่ะ ตอนนี้ล่ะมันใช้เวลาโดน ครับ ที่ FC สิฮากออกเลย อ่ะ จังไดก็ขอบคุณ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ สำหรับการติดตามชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ครับผม ครับ
กดติดตาม
ครับ กดผม กระดิ่งแจ้งเตือน
โอเค ครับผม อ่ะ ขอบคุณหลายๆ ครับ คลิปนี้ครับ
ขอบคุณครับ